เดี๋ยวให้ดูกางเกงรถถังหนึ่งตัวตากล้องมานี่อันนี้คือ เอว 40นะ ตากล้อง เอว 40กางเกงรถถังเนี่ยสังเกตไม่ยากผ้าเนี่ยจะโคตรหนาเลย จะแตกต่างจากกางเกงของลายพรางวูดแลนด์ทั่วไป ภายในกระเป๋ามันนี่คือสังเกตกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าที่ใหญ่เป็นสี่เหลี่ยม ภายในกระเป๋ามันเนี่ยก็จะมีเชือก อยู่หนึ่งเส้นสองคู่ มีทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวา ถ้าสังเกต กางเกงวูดแลนด์ทั่วไปเนี่ยจะอะไรจะมีลายใบโพ แต่ตัวนี้ก็คือไม่มีลายใบโพความแตกต่างก็คืออยู่ที่กระเป๋า กระเป๋าเนี่ยจะใหญ่ กระเป๋าเนี่ยจะใหญ่เนี่ยกระเป๋าใหญ่มาก แล้วฝั่งด้านหน้าก็คือกระเป๋าเฉียง 45 องศา กระเป๋านี่จะเป็นกระเป๋าเฉียง ไม่ว่าจะเป็นเกงของ OG รถถังหรือว่าลายพรางเนี่ยกระเป๋าก็จะเฉียง ผ้านี่หนามาก สภาพตัวนี้ก็คือสภาพดี ก็ใส่ได้สำหรับคนที่ เอว 40 นะ เอว 40 ใครสนใจกางเกงตัวนี้ หัวหน้าเผ่าเปิดที่ 3,100 บาทนะ 3,100 บาทนะฮะนี่เลยงานแท้ US นะ มาดูภายในมันนี้ตากล้อง ลักษณะของให้เราสังเกตว่าแท้หรือไม่แท้สังเกตได้จากป้ายง่ายๆการสังเกตเนี่ยไม่ยากสังเกตกางเกงพวก US นะ แท้กับรีโปรเนี่ยหัวหน้าเผ่าก็บอกชัดเจนว่าอันไหนแท้ก็คือแท้ ไม่ใช่ว่าแท้ก็คืองานกองทัพนะ หนึ่งมีงานกองทัพกับงานรีโปรอันนี้คืองานของกองทัพ ถ้าใครสนใจตัวนี้นะ เอว 40 ยาวใหญ่นะ เอว 40 เปิดที่ 3,100 บาท รีบๆทักมานะถ้าเกิดใช้คำว่าคิดดูก่อนจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่ทัน
ไม่ทันเพราะว่ามันหมด ของไม่ได้มีเป็นสต็อกแบบเนี้ย100ตัวไม่มีมันมาทีละตัวนะฮะ จัดไปเดี๋ยวกางให้ดูนะกล้องมากางดูเลยมาดู นี่ใหญ่ไหม ทั้งใหญ่ทั้งสวยรถถังจัดไปครับ 3,100